วันนี้มาดูวิธีเอารถเกี่ยวนะครับ zoomlion นะครับ บรรทุกมาจากจีนนะครับ แล้วเอามาลงที่ warehouse นะครับของ zoomlion นะครับ วิธีการเอารถเกี่ยวออกจากตู้นะครับ อันนี้เพิ่งยกลงออกจากเทรลเลอร์นะครับ นะครับ มาเป็นตู้แบบนี้ครับ เต็มตู้เลยครับ รุ่นนี้เป็น เอฟ เอช แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปด แรงม้า กำลังจะเอาออกจากตู้ ทีมงานนะครับ ช่างซูมไลออนครับ ลงพร้อมกันทีละสองตู้นะครับ กำลังออกมาครับ เต็มตู้พอดีนะครับ เป็นสต็อกของรถเกี่ยวเราทั้งหมดนะครับ ครับรถ ขุดก็มีนะครับ รถโฟล์คลิฟต์ของซูมไลออนนะครับ วันนี้มาลงทั้งหมดห้าตู้นะครับ ทั้งหมดสิบห้าคัน นะครับ ตู้หนึ่งนะครับ ใส่มาทั้งหมดสามคัน นะครับหนึ่งตู้นะครับ ตู้ยาวตัวนี้ครับ ใส่รถเกี่ยวมาสามคันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ เอช แปดสิบแปด นะครับ สปีดเตอร์นะครับ ตู้นั้นโหลด ออกหมดแล้วนะครับ ทีมงานนะครับช่วยกันดู
ซ้ายห่างซ้ายห่างมือขวาไว้ จานอาร์ตเข้าให้อีกหน่อย พอพอ ถอยมาหน่อยถอยมา ซ้ายห่างเลยแหละมือขวาอย่างเดียว
นะครับ รถเครนของ zoomlion เราก็มีนะครับ มีทุก product นะครับ นี่ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาประกอบของชุดหัวเกี่ยวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบคลิปไปแค่นี้นะครับ วิธีการเอาออกจากตู้ของเรานะครับ สวัสดีครับ